สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเพจบ้านพร้อม และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโครงการที่ตั้งอยู่โซนอำเภอนิคมพัฒนา ซึ่งโครงการนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์คนทำงานมากๆเลยครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับแหล่งงานอย่างนิคมปิ่นทอง 6 และเขตอุตสาหกรรม WHA ซึ่งมีรถรับส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับ โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการ The Premier Park นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูการเดินทางและทำเลที่ตั้งของโครงการกันก่อนดีกว่าครับ สำหรับการเดินทางไปยังโครงการ The Premier Park คุณผู้ชมสามารถเดินทางไปได้ง่ายมากๆเลยครับ เพียงคุณผู้ชมเดินทางจากสี่แยกมาบข่ามุ่งหน้าไปยังอำเภอนิคมพัฒนา เมื่อเจอกับสี่แยกนิคมพัฒนาแล้ว ให้คุณผู้ชมขับตรงไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตร คุณผู้ชมก็จะเจอกับซอยล็อก 2 ล็อก 7 ทางด้านขวามือ ให้คุณผู้ชมเลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ และตรงไปอีกประมาณ 900 เมตร ก็จะถึงกับโครงการแล้วครับ ในส่วนของทำเลที่ตั้งของโครงการนะครับต้องบอกเลยว่าทำเลดีมากๆเลยครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง 6 กับเขตอุตสาหกรรม WHA ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ โครงการยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญ และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมัน สถานศึกษา อนามัย และอยู่ไม่ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวอย่างสวนสุภัทราแลนด์ และวัดละหารไร่หลวงปู่ทิมด้วยล่ะครับ โครงการ The Premier Park เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์นอร์ดิกที่มีความเป็นมินิมอล ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ของทุกครอบครัวเลยครับ โดยจุดเด่นของโครงการนี้คือเรื่องของทำเลครับ ที่อยู่ใกล้กับแหล่งงานที่ทำให้ขจัดปัญหารถติด การเดินทางไปทำงานสายได้เลยเลยครับ โครงการนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่เริ่มต้น 50 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 138 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และ 2 ที่จอดรถครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณโรงรถหน้าบ้านนะครับ โดยทางโครงการได้ทำการปูกระเบื้องโรงรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงหลังคาโรงรถก็เช่นกัน มีการดีไซน์ลายไม้สวยๆแบบนี้เลยล่ะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวบ้านกันบ้างดีกว่าครับ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านครับ แน่นอนเราก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนเลยครับ ซึ่งมีความกว้างในระดับหนึ่งนะครับ พื้นกระเบื้องที่ใช้ก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อนสวยๆแบบนี้เลยเลยครับ ส่วนฝ้าเพดานตรงนี้นะครับมีความสูงถึง 4.8 เมตรด้วยกันทำให้บ้านดูโปร่งมากๆเลยแถมมีโคมไฟสวยๆให้ด้วยครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Master Bedroom หรือห้องนอนหลักนั่นเองครับก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆมีการเข้ามุมกระจกสวยๆแบบนี้เลยเลยครับแล้วก็ห้องนี้ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยล่ะครับ ส่วนห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2ครับ และห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นบริเวณของห้องครัวนะครับซึ่งห้องครัวเนี่ยมีความน่ารักมากๆเลยเห็นแล้วอยากจะเข้าครัวกันเลยทีเดียวละครับ โดยโครงการนะครับมีการบิวเคาน์เตอร์มาให้พร้อมกับซิงค์ล้างจานให้ด้วยแล้วนะครับและยังมีชั้นวางของให้ด้วยครับ ส่วนใต้เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีตู้สำหรับเก็บของด้วยให้ถึง3ตู้เลยเลยครับสามารถใส่อุปกรณ์ครัวได้มากมายเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับโดยที่เครื่องสุขภัณฑ์ที่ใช้ก็จะเป็นของแบรนด์ American Standard นั่นเองครับ ส่วนฝักบัวนะครับก็จะเป็นแบบ Rain Shower สามารถปรับระดับได้ตามใจชอบเลยครับ ส่วนห้องน้ำห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนหลักนะครับซึ่งก็จะมีกระจกบานใหญ่แบบเอาใจคุณผู้หญิงแบบนี้เลยครับ ถัดออกมาจากห้องครัวนะครับก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านรวมถึงพื้นที่ซักล้างครับโดยโครงการได้ปูกระเบื้องหลังบ้านเท่านั้นยังไม่พอครับโครงการยังแถมแท้งน้ำให้ไปเลยถึง 1,000 ลิตรด้วยกันครับและนอกจากนี้ก็ยังมีปั๊มน้ำจากฮิตาชิให้ไปอีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม โครงการนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมครับ ซึ่งใครที่อยากจะจับจองเข้ามาตอนนี้นะครับทางโครงการก็ได้มีของแถมให้หลากหลายรายการกันเลยทีเดียว ใครที่จับจองเข้ามาก่อนก็มีสิทธิ์ได้เลือกบ้านก่อนนะครับ ซึ่งบ้านดีทำเลสวยตอบโจทย์ชีวิตคนทำงานต้องโครงการนี้เลยครับ The Premier Park ครับ สำหรับใครที่จะจับจองเป็นเจ้าของ สามารถ inbox มายังเพจบ้านพร้อมได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมและทีมงานบ้านพร้อม ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ด้วยนะครับ เราจะต้องสู้แล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ ส่วนโครงการหน้าเราจะพาไปชมโครงการไหนนั้น อย่าลืมติดตามเพจบ้านพร้อมกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานบ้านพร้อมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ